รอฝนมันแย่จริงๆอะตอนนั้นอะฝนมัน ไม่ได้อะไรกันเลย
กู้เงินที่ดอกเบี้ยแพง เรื่องระบบการเงินเราไม่ดี
ใช้เคมีมาตลอด พี่ชายผมนะเสียชีวิตตอนอายุ 40 กว่านะมันไม่ไหวแล้วครับ
ทำไร่ก็เป็นหนี้เขาไม่ไหวก็ออกไปทำงานก่อสร้างก็ลูกก็เล็กก็อยู่กับยาย
กู้เงินดอกเบี้ยเนี่ยแพงมากนะครับล้มละลาย
คือมันเป็นภาวะที่ต้องจำยอม
ปัญหาที่มีช่างดูซับซ้อน เราลองมาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ฝนแล้ง เลยปลูกพืชไม่ขึ้น ก็ต้องใช้สารเคมี สุขภาพก็เสีย สิ่งแวดล้อมก็เป็นพิษ พืชผักเป็นโรค ตลาดเลยไม่รับซื้อ ขาดทุน เลยต้องกู้ ดอกเบี้ยก็แพง เป็นหนี้ ต้องขายไร่ จนต้องไปทำงานต่างถิ่น ปัญหาเหล่านี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่เกิดขึ้นในชุมชนตำบลช่องสาริกา ยังมีชุมชนอีกจำนวนมากที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน และหากดูดีๆ จะเห็นว่าทุกปัญหาเชื่อมโยงกัน ดังนั้น การแก้ปัญหาที่เรื่องใดเพียงเรื่องเดียวไม่สามารถพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน จึงเป็นที่มาของการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบองค์รวม หรือ Holistic Area Based Community Development ภายใต้ 3 หลักการ เริ่มจากมุ่งเน้นการพัฒนาแบบองค์รวมทางด้านเศรษฐกิจ สุขภาพ สิ่งแวดล้อม สังคม และการศึกษา โดยเอาพื้นที่เป็นตัวตั้ง เพื่อให้สามารถกำหนดกรอบการทำงานได้อย่างถูกต้อง เห็นความเชื่อมโยงของแต่ละหน่วยในพื้นที่ ที่สำคัญต้องสร้างให้ชุมชนเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ ต้องการลุกขึ้นลงมือทำด้วยตัวเอง โดยมีทีมงานให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวก ประสานใช้องค์ความรู้ วิทยาการในการแก้ไขปัญหา โดยอาศัยการทำงาน 7 ขั้นตอน
เรามีระบบน้ำหยดเงี้ยเราไม่ต้องไปรอฝนแล้วถ้าเรามีน้ำแล้วเรากำหนดได้
1 เดือนเนี่ยเรามาเจอกัน1ครั้งก็ได้พูดได้คุยกันต่อไปมันก็ต้องเป็น10 ล้านหรือไม่ก็20 ล้านขึ้นไปเรื่อย
ลดค่าใช้จ่าย ผมว่าสุขภาพผมดีนะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยลุงเก็บ2เที่ยวเนี่ยเที่ยวละ15 โลโลละ100มันน่าจะปลดหนี้ได้
วันหนึ่งก็500-600อะไรอย่างเงี้ยกลับมาอยู่กับลูกตอนนี้เราก็เบาไป
เอามะนาวจากที่ไปดูงานแล้วก็กลับมาทำมันเป็นเงินวันเงินอาทิตย์ปี57เนี่ยได้มา100,000อะไรมันก็ดีอ่ะ
เขาเอาดินไปตรวจให้เราปลูกผักเดือนนึงก็ 3-4 หมื่นบาท วันทำการเนี่ยเราจะเห็นคนมารวมกันมาจับจ่ายผมว่ามีความสุข
การพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบองค์รวมที่ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม และขยายผลผ่านระบบเครือข่ายของเบทาโกรและสถาบันอุดมศึกษา เกิดเป็นความร่วมมือในโครงการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบองค์รวม โดยใช้เครือข่ายปฏิบัติการทางสังคม ครอบคลุม 17 พื้นที่ใน 12 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อประสานองค์ความรู้ หลักวิชาการ ประสบการณ์ พร้อมทั้งสนับสนุนบุคลากรและทรัพยากรที่จำเป็น โดยภายในเวลา 3 ปี แบ่งการทำงานเป็น 3 ระยะ คือ กำหนดเป็นโครงสร้างคณะทำงานโดยมีทีมปฏิบัติการประจำพื้นที่ พัฒนาศักยภาพทีมปฏิบัติการประจำพื้นที่ รับนโยบาย วิเคราะห์ และกำหนดเป้าหมาย วางแผนและปฏิบัติการทดลองนโยบายสาธารณะในพื้นที่ ทบทวน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ภายในเครือข่าย สรุปผลถอดบทเรียนเป็นคู่มือ พัฒนาระบบพี่เลี้ยงสำหรับสนับสนุนการขยายผลไปยังพื้นที่อื่น การทำงานร่วมกันในครั้งนี้จะพัฒนาเป็นต้นแบบของความร่วมมือ ระหว่างภาคเอกชน สถาบันอุดมศึกษา ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ จังหวัด และหน่วยงานภาครัฐ ที่เป็นนวัตกรรมสู่การปฏิบัติในพื้นที่และการขยายผลในวงกว้าง สนองตอบต่อนโยบายการพัฒนาเครือข่ายอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของแต่ละพื้นที่ Area Based Approach นำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน